วัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูตะขบป่าไร้หนามนะคะ อ่า คนที่สั่งลูกไปนะคะ วันนี้คุณยาย คุณยายโรสนะคะ จะมาบอกวิธีกินตะขบป่านะคะ ให้หวานนะคะ ดกเต็มต้นเลยนะคะนี่ วิธีกินนะคะ ดูคุณยายนะคะ คลึงคลึงนะคะ ค่อยๆคลึงให้ลูกนิ่มนะคะ
คลึงให้นิ่มทั้งลูก
เลือกลูกดำๆนะคะ ถนัดไหมคะแม่ เอาที่มือแม่ ใส่กระเป๋าก่อนก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็บีออกมาอย่างนี้นะคะ มันจะหวานนะคะ อืม อร่อยไหมคะแม่
อืมอร่อย อร่อย หวานมากเลย
<laughs> นะคะ สรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านมะเร็งด้วยนะคะ
ทาน
ลอง search หาใน Google ดูนะคะ คุณประโยชน์มากมายนะคะ กิ่งตอนก็มีนะคะ ลูกก็มีนะคะ กิ่งตอนก็มีจองกันไว้เต็มเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทัก Facebook กล้วยหมันต่อมได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หก เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง ได้นะคะ มีทั้งกิ่งตอนนะคะ บางช่วงก็จะมีลูกสุกนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ เนี่ยค่ะ คุณยายทานประจำนะคะ
ยายหกสิบแล้วนะ
<laughs> ยายหกสิบแล้วนะ หกสิบยังแจ๋ว <laughs> ทานให้หวานต้องคลึงๆก่อนนะคะ
คลึงให้นิ่ม คลึงให้นิ่ม
ค่ะคลึงให้นิ่ม
สุกเต็มตอนนี้กำลังสุกเต็มต้น
อืม มีคนจองไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บส่งออเดอร์ให้คนที่โอนจองมาก่อนนะคะ ทักสอบถามได้ค่ะ ทั้งกิ่งตอนแล้วก็ลูกนะคะ
กิ่งตอนก็มีรากออก
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดกๆ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ออกตลอดปี
อืม
โอ๊ย